สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้เรามาปิดการขายรถสิบล้อมิตซูฟูโซ่คันนี้นะครับเป็นทางการครับผม ลูกค้า มาวางเงินมัดจำไว้ประมาณสองสามวันที่แล้วเนาะตอนแรกนัดอาทิตย์นึงเมื่อไหร่จะถึง
ครับ
<laughs> ครับผมนี่ นะครับมี topper แถมให้ลูกค้าด้วยนะครับ เออ มาแม่มาแม่บอกบอกทิ้งเลยเออคำว่าเออ ครับผม ครับโชว์เหลี่ยมนะครับโชว์เหลี่ยมนะ โอเคครับ หนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะ ครับผม ครับเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ลูกค้ามาขับกลับเองนะครับ ทีมงานเราไม่ได้จัดส่งให้นะครับลูกค้าขอขับกลับเองเพราะว่ารถสภาพดีเครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยเบรกดีครับผม ก็ขอขอบคุณลูกค้าอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับผม ภาษียังไม่ขาดนะครับ ทุกวันนี้สบายครับผมทุกวันนี้สบายรถหกล้อก็แจ้งย้ายปลายทางได้นะครับผมโดยที่ทะเบียนไม่ขาดก็ทำได้นะครับ แต่ก่อนได้แต่รถเล็ก แต่ทุกวันนี้ได้หมดแล้วครับผม ออกตอนนี้จักโมงฮะ ตอนนี้ประมาณแปดโมงเนาะ
ครับ
แปดโมงถ้าประมาณ ห้าโมงแรงหอดบ่บ่น่าถึงนะ
ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงเนาะ
ครับ
แต่คิดว่าคิดว่าบ่น่าสิมืดเออบ่เกินสี่โมงห้าโมงเพราะว่าเขาคอยไปคอยมาเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยเนาะ
ครับอ่า
ไปเส้นได้ครับลงน้ำหนาวเลยบ่เนี่ย
ครับแม่นครับ
น้ำหนาวเนาะเออ
เดี๋ยวร้อยเจนน้ำหนาวเลยครับ
<laughs> มันก็สิมีช่วงเฮาสิระวังกับช่วงจากเขาเจ้าขายของข้างทางลงห้วยตองอ่ะนะมีหม้อบางเดียวไว้แล้วเนาะ
ครับ ครับที่มันยาวอ่ะ
ค่อยๆลงเอาครับ
แวะเติมน้ำมันนะไอ้ผมแวะเติมน้ำมันนี่อันตรายเนี่ย
อ่า ครับผมอยู่พอตะเลยไฟแดงไปก็ปั๊มซ้ายมือนะครับเอฟโซอยู่หัน เพราะว่าถ้าเขาไปปตทจะได้เลี้ยวซ้ายไทยเอฟโซเขาไม่ได้เลี้ยวมันเวลาเขาตรงไปเขาแวะเติมเขาก็ ตรงตลอดตามคนจันเลย <laughs> ครับดีครับผมครับดี โอ้แสดงว่าในหนารถนี่มีโซเฟอร์กับแอนรถเพื่อนนึง <laughs> คือว่าเอานาเล็มให้เล่านะครับหรือว่าท้ายออกก็ได้ตอนลังเทียตำรวจถามก็ได้จบโทรศัพท์เพิ่นเมืองในนาเล็มนะนะ โอเคครับผมโอเค เด้อสุขๆมันๆเดินทางปลอดภัยขนเงินขนทองเข้าบ้านให้เพิ่นเนาะเออ ครับ ปิดการขายเป็นทางการครับผม จ่ายสดรับรถกลับทันทีครับ อ่า ได้ ขับง่ายอยู่หรอครับรถคันนี้ครับดี <laughs> ครับเลี้ยวขวาไปเลยครับ โอ้ยยิ้มมุยมุยเลยเห็นรถขับง่ายครับผมโชคหมานครับเดินทางปลอดภัยครับผม ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับ โอ้ โอ้ยแสดงว่าแล้วมือโปรด้วยเนี่ยเบิ่งตาทาขับรถเบิ่งตาทาปล่อยขาดคันเร่งแล้ว แม่นปกติคนไม่เคยขับจักเทียมันนี่เทิร์นเกียร์ว่าเขาดูกันเลยนะ โอเคเรียบร้อยครับผม ครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับผมโศกโศกมันมันขนเงินขนทองเข้าบ้านครับ <laughs> ครับผมโชคหมันโชคหมันครับผมเดินทางปลอดภัยขนเงินขนทองเข้าบ้าน ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ ครับผม